สุดท้ายความพยายามของแปรก็เป็นจริง ได้น้องหน่อยแล้วได้อันหนึ่ง
ฮะ
ได้นะ
เออเอาขึ้นคู่คืนเด้
จักโมงนอนแต่ละคืนสบายดีเด้อจ้าพี่น้อง จักโมงนอนแต่ละคืนน่ะ
เก้าโมงแล้วจะสิบโมง
ยามมื้อเช้าได้ลูกจักโมง
สี่
สี่โมงเช้า
สี่โมงแล้วก็ห้าหดน้ำมาเพื่อสิหิวน้ำเพื่อสิพ่อนั่นนี่
จะแนมเห็นเงินอยู่
หึ
จะแนมเห็นเงินอยู่
ไม่ใช่นะ
อือ
เฮ้ยมาแล้ว
สี่ก็ดูกิเด เงินทั้งนั้นเด้อค่ะ
เพิ่นสิสร้างมาปานนายอุ้ย
เช็ด เราก็บ่ได้เราโทรก็บ่ได้โทรบอกบ่ ชี้ไปส่งบักทั่วอย่างงี้นะ เมียตะเมียพ่อใหญ่พายให้อัน อันยายแปรมานอนพุ่น ส่งเขาตูด
หันมาแล้วโอ้โหเห็ดยังแล้วโอ้โห ยามอื่นอย่างมันดู
โอ้โห เอานั่นน่ะเลยบ่
ห้วยแล้วก็ยังสวย
คันดูบ่
ไม่ใช่ได้ได้จ้ะ แล้วก็เต้ช่วยถึงได้มา ถอยแล้วแล้วก็เมื่อ เออท่านว่าป้าเอาเงินเนาะว่าฉัน <laughs> สิไว้เนาะ
แปลว่า แล่นตาจีอีกว่าแท้
แหล่นไว้ไปหยัง
จังเหี่ยงไปไสนี่
ไปให้สิสิ ไปอยู่ เอาไป เดี๋ยวแต่พมันไปขึ้นมาคามหายเจ้านี่ ฟังอีซีก็เต็ดสวยแล้วมา มากินเล็กหน่อยแล้วก็ เอาเงินให้เขาแล้วก็แล้วก็เมื่อ
อืม
แล้วว่าเนี้ยเฮาก็เนี้ยคือกันนั่นแหละ
<laughs> แปลเล่นบทแก้แค้นละเด้อบาดนี่
นางสีว่าสิเมื่อนอนโหสิเมื่อเฮ็ดได้ไร คันเรามาหนึ่งเขาเฮ็ดจูเฮ็ดกินน้ำยังว่าเด้อเฮ้ย
ชะ
ยังว่าเฮาสิเมื่อได้ อันนี้บ่ได้อัน มาแล้วก็กินข้าวแล้วก็เมื่อ จ้างหาปานนายบ่ได้ว่าได้ เห็ดน้ำจะได้บัดแห่งกะจีอันนั้น อยู่บ้านน้องเมฆในเห็ดน้ำปันได เห็ดน้ำได้เที่ยวมื้อหนึ่งจักลบอันพอใหญ่
ไผ
เบิดน้ำมันเป็นเท่าไหร่อันวางพอใหญ่เอาเมียน่ะ เที่ยวย้อย ไหวเมื่อน่ะ จังหน่อยเพราะว่าแกง่วงเมื่อย หาผูกหัวอันบ่อบ่ออยู่นี่นี่
ล่าสุด เมียตาผายบอกให้ยายแปกับอีซีมานอนพุ่น แต่ว่าเลาบ่ได้มาบอก อีซีไปส่งบักถั่วเลาก็เลยบอกเลย เลาลืมบ่จัก คันอีซีบ่ไปเลาก็ลืมเลยบ่จัก
แล้วก็เหตุกับพี่ลืมมาแล้ว ตัวนี้จังว่าขาวๆสะอันนั้น
น่ะสีมันก็ต่างกันอยู่
เขาชอบหนึ่งในเฮือนนี่ บัดเอาไปชี้บ่เบิด กูบัดไปถอกปนกับข้าวสาร กูบ่เห็นกูระว่าข้าวสาร
โอ้โห แท้ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกหน่อยหนึ่งนะเหลือข้าวอ่อนลงมาเกลือเป็ดอายุลงมาเกลือเป็ดเถลึกเถหน่อย อ่าฮะ ขอซื่อๆแต่ว่าว่าได้กินดอง
ขอซื่อๆ ขอผูกแขนน้อยนะ
เป็นอาจีนหมูป่ะว่าหยัง
เอาปลาแหน่
ปลาจักรู้นะ
ปลาซาวโลได้ซาวได้ซาวโลซาวสองโลบ่
อะไรยัง
แล้วก็ หมูหั้นเด้หมูขอบเคยตัวหนึ่ง แล้วก็หมูจีดอีกตัวหนึ่ง เทวดาจะเป็นหยังคือนั่งสงบ
มันก็เทวดาก็อยู่หาแล้ว <laughs> ก็อยู่หาแล้วเทวดากะ
เทวดาบ่ได้ไปประทับเทิงฟ้าบ่มื้อนี้
สามมื้อเด้เทวดาบ่ได้ว่า บ่ได้ไปไหน
หึ
ซื้อซองยา เห็นอยู่ลงมา
ตอนเข้าไปนะมันก็หอดแจ
ใช่ว่า
ตอนมาเนี่ยเออ มันกำลังอวย อวยเขา ตอนไม่ได้ขี่ไว้มันขี่ช้าๆนะ ยิงเขียวไปครึ่งยึงครึ่งยึงอยู่ เฮ้ย มาแหล่น้ำก้นขี่น้ำม้าขี่ช้าๆน้ำม้า
แล้วก็มันก็จะเขาลง
จักเด้บ่ได้พังพูดแต่ พูดแต่เราเสียหาบ่ฮู้มือเอาลงก็
นั่นเป็นมืออื่นมือวันเช้าไปจ้ะ
เออนี่นะวันเสาร์ มื้อนี้วันยังวันพุธ
อันนี้วันพุธมืออื่นเขาจะลงก็ได้อยู่แล้ว
มื้อพฤหัสมื้อฮื้อศุกร์มื้อหนึ่งเสาร์
พระเจ้าจะเอาไว้ลายมือ
จักมื้อได้บ่ฮู้
ฉันกูอยู่แล้วก็หนึ่งจะเว้นเขา แล้ว
พาไปนอนอยู่ฮะเสื่อกับหมอนกับสาด
กูนี่เสือได้สาบเลย
เรียกเขียดพัวไปนอนให้อีกเลยโพดดอกนอนไปนำไผ่หนอกไผ่หน้าเลย แต่จักทั้งเลยปอบักขาวเด้อ
นี่น่ะ
อันนี้
อืม
โอ้ยจะมาเก่งแท้เงินอีกได้อฮะ
นี่นะยังหลายอยู่ไหน
ในกกนี่
อืม
ก็บ่สั่นลงมาจนเบิดซะนะ
โอ้ยผู้ชันให้เพราะว่าป้าบังมัมซับ
เนื้อมันบ่อยากงามเนื้อมันแห้งมะขามต้นนี้
ลูกละสิบบาท หาลูกก็หาสิบ
ได้แล้วบ่สิบโลฮะ
แตงขู่กัน มันก็ได้ ก้นมันชอบสำเหงาได้อะนะ หัวใหญ่ๆมันดินเน่านะคะ บนว่าก้านก้นบัดหัวน้อยๆ ซ้ำอันนี้ เหงาหนึ่งนะ
อืม
สี่ห้าอัน
ไปขายนี่กันมีมีบ่อนขายอยู่บ่มันน่ะ
นี่ก็ขายบางเขียน
โอ้ยสิไปนอนหนองเคียยังไหนโค้งเนาะรหัสชื่ออยู่
ไม่เอา ไม่คง
อืม
แม่นเลยเนาะ ขึ้นไปเลยไหนไปแย่งว่าบ่สำบายแล้วบ่ไปเจ้าน่ะว่าใจสีไป
ไปไส
เอาไว้ปักกัวหอย
อีซีบ่ได้บอกบ่ซะ
สียังบ่ลงมาสวยเลยยังบ่ลงมาขึ้นไปไปไปของบ่ได้ไป
เออเทื่อหน้าก็เอาจั่งซั้นแหล้วคันตาเงี่ยงบ่ไปก็เจ้ากับอีซีก็ได้เด้อเจ้ากับอีซีแล้วก็อีแม่ก็กับเฮาใจก็กับป้าคูณมันจั่งสิรู้ทางให้มีฝนรู้อันนั้นไปนำคันพ่อเฒ่าเงี่ยงบ่ไปแล้วก็ใจไปหน้ามันเด้มันมีเจ้าถิ่นเข้าไปนำเลยเนาะผู้เขารู้จักวิทย์ตัวคออีหวานซะก่อนวิทย์งานอีหวานซะก่อนคันบ่ไปบ่แล้วดอกยายแป
ผักเบิดและหอยน่ะนั่ง
ผากแล้วเด้ยังแต่อีแม่ไปคั่วมาใหม่หั้นแหละคั่วในหนองนาโคกมื้อเมื่อตอนนั้นเด้ได้กำหนึ่งหั้นน่ะว่าสิต้มกินอยู่เด้มันมาแหละชี้หรือซ้ายแหละชี้บ่
ได้
เทวดาเบิดฤทธิ์เทวดายายแปรเบิดฤทธิ์ยายแปรว่ะบ่ได้ไปสามสี่มื้อเลย
ชี้นะ
เทวดาอีกแล้วนี่
อ๋อไปใส่
ไปเลาะ
เทวดาตัวนี้หรือตัวอยู่ป่า
ตัวอยู่ป่านะไปแล้วอยู่ป่าตัวอยู่ป่าก็ว่าไข่
หอดเทิงแล้ว
<laughs> เบิ่งเบิ่งก็ได้สิบกว่านาทีนะ
เอาหนึ่งข่าวแล้วเพื่อน
ได้
เรียบร้อย
ง่ายอยู่เลยเรียนเนี่ยนะ
จานบ่มียาบ่จักอยู่นี่เพิ่นว่าเขาบ่ได้มาบอกเพิ่นละบ่ไปเราบ่ได้มาบอกฮอดเฮือนฮอดซานสิแล่นสันดินสันโดดไปหยังเพิ่นว่าแปะก็มีหัวใจว่าซั่น
จ้างอาปานาย
สิ
บ่เฮ้ย
เออ
อ้าวสั่งอาปานาเฮ้ยเจ้าก็มีหัวใจบ่เฮ้ย
แปกะมีหัวใจยังวะ
หันมามึงดูหาคนมีหัวใจน่ะสบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีว่าทุกคนเด้
แปกะมีหัวใจ
อ
แปกะมีหัวใจคือกันนะสัน
คือสิลูกบักใหญ่เนาะหัวใจนี่เนาะ
หวายเพิ่งวับเพิ่งวับอยู่แล้ว
ค่ะบ่อีสีเสร็จไปว่าเจ้าไปหาอีแม่แต่สุดท้ายบ่ไป
ฉันไปมื้ออื่นเช้ากะทัน
ไปนอนเฮียงบ่
มันจะทะ อื้อ
แล้วผัวโตน่ะไปบ่หรือบ่ไป
ครับ เขาบอกมาบอกเธอโอ้ยเงี่ยงแห้งแล้วเหรอเฮ้ย สภาพนั่นเลย
แต่แล้วคือว่าแล้ว
อื่นเช้าจากไปให้จากไปกะน่าถึงแล้วเว้ย มาเขาแรงง่ายเห็นเตียงอันเอาไปจะบอก นะ เพื่อมาจังเลย